A better future for youth: What the cooperative can offer.
อนาคตที่ดีกว่าสำหรับเยาวชนและสิ่งที่สหกรณ์เสนอให้ได้ อนาคตที่ดีกว่า เพื่อใคร ชีวิตที่ดีกว่า เพื่อใคร เพื่อเราทุกคนและโดยเฉพาะเยาวชนที่กำลังจะเติบโตขึ้นมาของในแต่ละชุมชน จึงเกิดการรวมตัวเป็น โคออเปอเรทีฟ หรือสหกรณ์ขึ้นมา
สหกรณ์สำคัญอย่างไร สหกรณ์สามารถพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมให้ดีขึ้นได้ เพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาของเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันให้ดียิ่งขึ้น และเพื่ออนาคตที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม
Cooperative Ideology อุดมการณ์สหกรณ์ คือ หลักสำคัญเป็นเหมือนความตั้งใจที่จะช่วยเหลือจนเกิดเป็นระบบสหกรณ์ขึ้นมา ความเชื่อร่วมกันที่ว่าการช่วยตนเองและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักการสหกรณ์ ซึ่งจะนำไปสู่การกินดี อยู่ดี มีความเป็นธรรม และสันติสุขในสังคม Cooperative Practices หรือวิธีการสหกรณ์ คือ การนำหลักการสหกรณ์มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคม เพื่อประโยชน์ของมวลสมาชิกและชุมชน โดยไม่ละเลยหลักการธุรกิจที่ดี
สหกรณ์กับการพัฒนา
บทบาทของสหกรณ์ในการพัฒนา การพัฒนาในระบบเศรษฐกิจ คือการมุ่งเน้นในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่ให้ได้มากที่สุด และสหกรณ์เน้นการส่งเสริมขยายตัวของวิสาหกิจ เพื่อการกระจายความมั่งคั่งอย่างเป็นเที่ยงธรรมให้แก่ประชาชน สหกรณ์มีจุดมุ่งหมายสองประการคือ ประการแรก รักษาเสถียรภาพและตรึงราคาสินค้าและบริการ ช่วยลดระดับราคาสินค้าบริโภคในตลาด และยกระดับราคาผลิตผลทางเกษตร เพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ของเกษตรกร ประการที่สอง แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำของรายได้ กระจายรายได้ของประชาชาติอย่างเป็นธรรมและถาวร โดยการที่ประชาชนมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของด้วย
บทบาทของสหกรณ์ในการพัฒนา การพัฒนาสังคม เพื่อมุ่งเน้นในการส่งเสริมเสรีภาพของมนุษย์ตามแนวทางประชาธิปไตย สหกรณ์เน้นการส่งเสริมทางการศึกษาเป็นอย่างมาก รวมทั้งยังมีการเสริมสร้างความสามัคคีระหว่างเพื่อนมนุษย์ และยังส่งเสริมการยกระดับวัฒนธรรมและจิตใจ การพัฒนาสังคมมี สี่ ประการ ประการแรก ศึกษาในความหมายอย่างกว้าง เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจด้านเศรษฐกิจและสังคม ประการที่สอง สหกรณ์ที่แท้จริงเป็นโรงเรียนประชาธิปไตย เพราะสหกรณ์เป็นองค์การของประชาชน ผู้เป็นสมาชิกควบคุมโดยสมาชิกเพื่อประโยชน์ของสมาชิก ประการที่สาม ปฏิรูปและส่งเสริมความเท่าเทียมกันของมนุษย์ในสังคม โดยเฉพาะในเรื่องประชาธิปไตย และการพยายามขจัดความแตกต่างระหว่างชนชั้น ประการที่สี่ ส่งเสริมสามัคคีธรรม และสันติสุขในสังคม สหกรณ์เป็นกระบวนการร่วมมือกันด้วยจิตสำนึก บนพื้นฐานแห่งความเสมอภาค เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในสังคม สหกรณ์มีประโยชน์ยังไงต่ออนาคตของพวกเราทุกคน
สหกรณ์ที่มีผลต่อการพัฒนาประเทศในทางเศรษฐกิจ ปลดเปลื้องหนี้อันเก่าอันมีภาระหนักในเรื่องอัตราดอกเบี้ย ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการผลิตและการจำหน่าย เกษตรกรสามารถยึดหน่วงกรรมสิทธิ์ในที่ดินของตนไว้ได้ ช่วยถ่วงอัตราดอกเบี้ยในชนบทที่สหกรณ์ดำเนินการอยู่ลดลง ปรับปรุงระบบการตลาดให้เหมาะสมยิ่งขึ้น ช่วยประชาชนได้ใช้แรงงาน ทุน และทรัพยากรต่างๆ ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น ช่วยให้ประชาชนได้ประกอบอาชีพอิสระ ได้รับประโยชน์จากการทำงานของตนเอง สามารถตั้งตัวและสร้างฐานะให้มั่นคงได้ด้วยตนเอง
สหกรณ์ที่มีผลต่อการพัฒนาประเทศในทางสังคม หนึ่ง ก่อให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะและก่อให้เกิดการเสียสละ สอง ทำให้สวัสดิภาพของสังคมดีขึ้น สาม ช่วยในการพัฒนาชุมชนดีขึ้นและสะดวกขึ้น สี่ ช่วยให้เกิดสื่อสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มชนในท้องถิ่นนั้นดีขึ้น ห้า สร้างความเชื่อมั่นและมั่นใจในตนเองแก่เกษตรกรหรือประชาชน ที่เขาได้มีสถาบันเป็นของตนเอง เป็นที่พึ่งในด้านต่างๆ แทนที่จะโดดเดี่ยวตามลำพัง หรืออยู่ในฐานะอย่างขอทาน หก เป็นกันชนระหว่างสังคมในเมืองกับชนบท
สหกรณ์ที่มีผลต่อการพัฒนาประเทศในทางศีลธรรม ช่วยปลูกฝังศีลธรรมในท้องถิ่นให้ดียิ่งขึ้น เพราะบรรดาสมาชิกสหกรณ์ถือเป็นผู้นำและเป็นตัวอย่างอันดีแก่บุคคลในท้องถิ่นนั้น ผู้ที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์จะต้องเป็นผู้มีคุณสมบัติที่ดี เพราะสหกรณ์ถือเป็นคนสำคัญในการกระตุ้นในด้านศีลธรรมของราษฎรให้ดียิ่งขึ้น สหกรณ์ที่มีผลต่อการพัฒนาประเทศในทางการปกครอง เนื่องจากสหกรณ์มีส่วนช่วยในด้านเศรษฐกิจสังคมและศีลธรรมของประชาชน จึงสะดวกต่อการปกครองบ้านเมือง การดำเนินงานสหกรณ์ยึดหลักประชาธิปไตย ซึ่งเป็นการดำเนินงานของสมาชิกและเพื่อนสมาชิก จึงมีส่วนร่วมส่งเสริมการปกครอง ซึ่งเป็นการสร้างประชาธิปไตยขึ้นในสังคมและสอนให้ราษฎรเข้าใจประชาธิปไตยที่แท้จริง
สหกรณ์ที่มีผลต่อการพัฒนาประเทศในทางการเมือง เมื่อเกษตรกรมีสถาบันของตนเอง รัฐบาลสนับสนุนความเชื่อมั่นและเข้าใจดีต่อรัฐบาลก็บังเกิดขึ้นแก่ราษฎร ช่วยให้นโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาประเทศบรรลุเป้าหมาย สามารถช่วยในการป้องกันการบ่อนทำลาย การแทรกซึมของลัทธิอันไม่พึงปรารถนา สหกรณ์ที่มีผลต่อการพัฒนาประเทศในทางการศึกษา เป็นศูนย์แห่งการเผยแพร่วิทยาการต่างๆ ช่วยส่งเสริมการศึกษาผู้ใหญ่ ช่วยเปลี่ยนแปลงทัศนคติของประชาชน แสดงให้เห็นว่าสหกรณ์ได้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม อันนำมาซึ่งความมั่นคงให้แก่ประเทศชาติเป็นการถาวรตลอดไป
เมื่อเกิดการพัฒนาขึ้น สิ่งที่ดีกว่าเดิมจะเกิดขึ้น คุณภาพชีวิตของพวกเราจะถูกยกระดับให้ดีขึ้นตามไปด้วย และเมื่อเรามีคุณภาพชีวิตที่ดี มีปัจจุบันที่ดี มันจะสร้างอนาคตที่ดีให้แก่เราและเยาวชน